กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel บิลลี่บ้านผลบอลนะครับ กับการวิเคราะห์บอลสด ประจำวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ครับแน่นอนครับเราก็มีฟุตบอล ห้า คู่ ทีเด็ด คัดเนื้อเนื้อเน้นๆมาให้กับคุณผู้ชมกันเช่นเคยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งจะเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามchannel ของเราด้วยนะครับ channel ของเราเป็น channel ที่มาวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน คุณผู้ชมคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับ เราเองมาแลกเปลี่ยนทัศนะกันโดยไม่วางตัวเป็นกูรูใดๆทั้งสิ้นนะครับ หากตรงไหนที่คุณผู้ชมเห็นว่า ข้อมูลเราผิดพลาด หรือว่าตรงไหนที่ คุณผู้ชมรู้ลึกรู้จริงกว่า สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันได้เลยนะครับ คิดว่าเราเป็นเพื่อนกันนะครับ คุณผู้ชม เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับจัดไปเลยครับที่ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันก่อนเลยครับคุณผู้ชม ศึก Friday Night ครับ คู่แรกครับลำพูนวอริเออร์ครับทีมอันดับสิบหกทีมบ๊วยของตารางครับพบกับราชบุรีมิตรผลทีมอันดับเจ็ดของตาราง คู่นี้ราชบุรีต่อเสมอนะครับคุณผู้ชม ส่วนสถิติเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปลองดูกันที่ เว็บไซต์ ในบางเว็บไซต์ที่เขาจะมีสถิติแล้วก็วิเคราะห์กันไว้นะครับ มีไหมเนาะคู่นี้ ถ้าไม่มีก็จะได้ไปกันอย่างเร็วเลย นี่เป็นสยามคลิกนะครับสยามคลิกก็จะเขาก็จะเน้นสถิติซะมากกว่าเขาจะไม่ได้มีความแบบ ความพร้อมก่อนเกมตัวผู้เล่นอะไรอย่างนี้จะไม่มีลึกขนาดนั้นนะครับไม่เป็นไร ก็ถือว่าฟังทัศนะแบบสถิติกันไปแล้วกันนะครับ โดย สถิติการพบกันแบบ head to head เนี่ย ราชบุรีชนะสองเสมอหนึ่งยังไม่แพ้เลยนะครับจากการเจอกันมาทั้งหมดสามครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นหกนัดหลังสุดครับคุณผู้ชม แป๊บหนึ่ง ผมเป็นร้อนในแบบ เต็มปากเลย สามสี่ จุดนะครับบางทีคำพูดคำไหนอาจจะออกเสียงหรือสะกดไม่ชัดต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับ สถิติการฟอร์มการเล่นหกนัดหลังสุดของลำพูนครับชนะได้หนึ่งและแพ้ไปถึงห้าครับคุณผู้ชม มีแพ้สุโขทัย หนึ่งสอง แพ้บุรีรัมย์ สามศูนย์ แพ้แบงคอก สองศูนย์ แพ้ ชลบุรี หนึ่งศูนย์ ชนะเชียงรายได้ สองหนึ่ง ครับแล้วก็นัดล่าสุดเพิ่งจะแพ้ บี จี ปทุมไปอีกสามประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงานหกนัดหลังสุดของราชบุรีกันบ้างครับชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สามครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ผลงานแพ้มากกว่า เสมอและก็ชนะนะครับมีแพ้ประจวบ เอฟ ซี ครับ หนึ่งศูนย์ ครับแพ้นครปฐมยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง เสมอ ขอนแก่นยูไนเต็ด สองสอง ครับชนะ โปลิศเทโร หกหนึ่ง ครับแพ้อุทัยธานีน้องใหม่ด้วยกันเอาไม่ใช่สิ ลำพูนไม่ใช่น้องใหม่นะครับ อุทัยธานีครับน้องใหม่ครับเนี่ยครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อครับว่าราชบุรีเนี่ยแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็ นัดล่าสุดครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะตราดได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับราชบุรี ทัศนะสำหรับคู่นี้ครับทั้งสองทีมเนี่ยอย่างที่บอกครับเคยเจอกัน สี่ครั้งนะครับเป็นราชบุรีชนะสามเสมอหนึ่งและยังไม่แพ้ต่อลำพูนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้คิดว่าน่าจะใส่กันมันครับโดยเฉพาะการที่ทีมเยือนออกมาต่อ เสมอเนี่ยเจ้าบ้านน่าจะบุกยับเขาและการบุกเนี่ยผมว่าน่าจะทำให้หลังรั่วและอาจจะโดนศูนย์หน้าของราชบุรีที่ทีเด็ดที่ขาดค่อนข้างที่จะ เชื่อมั่นได้มากกว่านะครับและที่สำคัญครับ หอกกองหน้าตัวเก่งของลำพูนวอริเออร์อย่างโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานก็บาดเจ็บอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคู่นี้ราชบุรี หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ อาจจะมี ค่อนข้างเป็นไปได้สูงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับกดราชบุรีทีเด็ดแน่นอนครับ คู่ต่อไปครับเราก็ยังอยู่กันที่ไทยลีกนะครับไปกันที่อุทัยธานีน้องใหม่ครับอุทัยธานี เอฟ ซี พบกับการท่าเรือครับคู่นี้การท่าเรือต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเตะสองทุ่มครับคุณผู้ชม เราไปดูสถิติเพิ่มเติมกันนะครับ เนี่ยครับเว็บนี้เว็บไซต์อ่า Sporting News เนี่ยเขาก็บอกว่าการท่าเรือ เอฟ ซี เนี่ยเรามีผลงานที่ร้อนแรงสุดๆนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเปิดบ้านไล่ถล่มขอนแก่นยูไนเต็ดได้ หกหนึ่ง ขึ้นแท่นกลายเป็นทีมที่ยิงเยอะที่สุดในไทยลีกเลย พร้อมขึ้นกลับไป รั้งรองจ่าฝูงของไทยลีกเลยนะครับ อ่าขออภัยครับ ไปรั้งจ่าฝูงนะครับไม่ใช่รั้งรองนะครับตอนนี้ท่าเรืออยู่อันดับหนึ่งส่วนอุทัยธานีอยู่อันดับที่สิบสองครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้อย่างที่บอกไปครับว่าคู่นี้ครับวันนี้แหละครับ สิงห์ท่าเจ้าท่าเนี่ยจะบุกไปเยือนอุทัยธานีนะครับก็ ไม่รู้จะเป็นเช่นไรแต่ผมยังเชื่อมั่นในมาดามแป้งนะครับโดยผลงานห้านัดหลังสุดของอุทัยธานี เอฟ ซี เนี่ย อ๋อลืมบอกไปว่า ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าอยู่คนละลีกกันมาตลอดแล้วก็บอลลีกบอลถ้วยอะไรก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันไม่เคยเจอกันนะครับสำหรับเกมบอลถ้วยนะครับ โดยอุทัยธานี เอฟ ซี ครับผลงานห้านัดหลังสุดครับพวกเขาชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามครับมีแพ้ริโอเชียงรายยูไนเต็ด ศูนย์สาม แพ้บีจีปทุม ศูนย์สอง แพ้นครปฐมยูไนเต็ด หนึ่งสอง ชนะราชบุรี หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะชลบุรี เอฟ ซี ได้สองประตูต่อศูนย์เลยนะครับ โดยอุทัยธานี เอฟ ซี ครับมีสภาพทีมที่แทบจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนื่องจากณเวลานี้นะครับมีเพียงแค่สุมัญญาปุริสายครับเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นที่ยังไม่ชัวร์ว่าจะ พร้อมลงสนามหรือไม่นะครับส่วนผู้เล่นรายอื่นๆครับ พร้อมที่จะลงสนามกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งจะนำมาโดยสามประสานแนวรุกต่างชาติอย่างอองทูครับกองหน้าชาวเมียนมา ซีโกซี่เอมบ้านะครับและกองหน้ากัปตันทีมอย่างริคาโดซานโตสนะครับส่วนในแดนกลางครับก็กลางไม่ต้องกระดกลิ้นสิในแดนกลางก็ยังคงจะใช้ การประสานงานของวัฒนาพลายนุ่มนะครับ จีโรนอามัดและเอลฟานดอเลาะเนื่องจาก นอกจากนี้นะครับ สองลูกครึ่งครับอย่างทางด้านของซาลัมโบสซาลัมอ่าซาลามัมบูธนะอ่าถูกปะวะซาราลัมบูธโอ้ชื่อนี้เรียกยากจริงๆนะครับและทางด้านของเจมส์เบอร์เรสฟอร์ดที่เพิ่งมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยนะครับก็พร้อมที่จะประจำการทางแบ็กซ้ายและขวานะครับ มีนักเตะ เจ็บเพียงรายเดียวคือ สุมัญญาปุริสายนะครับส่วนนักเตะติดโทษแบนไม่มีครับ ส่วนผลงานของการท่าเรือครับห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ สามแล้วก็แพ้ไปสองนะครับมีแพ้เจอเจียง เอฟ ซี นะครับ ศูนย์หนึ่ง ในการ เพลย์ออฟครับ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับแล้วก็เอาชนะเมืองทองครับ สามหนึ่ง ชนะ พี ที ประจวบ สามหนึ่ง แพ้ตราด เอฟ ซี หนึ่งสอง แล้วก็นัดล่าสุดในไทยลีกครับ ท่าเรือก็เพิ่งจะชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้หกประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยการท่าเรือครับยังคงไม่มีทางด้านของวิลเลียมไวเดเชอร์นะครับที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บรวมถึง ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอย่างสมพรยศนะครับที่ยังคงต้อง รับใช้โทษแบนต่อไปหลังจากที่โดนใบแดงในเกมที่บุกไปแพ้ตราด เอฟ ซี ซึ่งการไม่มีสมพรยศเนี่ย ก็น่าจะทำให้เกมนี้เป็นครั้งครับที่ทางด้านสุเมธีโคกโพ นายด่านมือสองเนี่ยจะเฝ้าเสาต่อไปนะครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับในเกมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันกับรายของ โนโบรุชิมุระนะครับที่ทำไปหนึ่งแอสซิสต์ในการเดบิวต์ลีกสูงสุดของเมืองไทยขณะที่แนวรุกครับแน่นอนว่าสองคู่หูอย่างบาลอสทาเลลี่กับทางด้านของแฮมิลตันโซอาเรสนะครับยังคงประจำการในกองหน้าเช่นเดิมนะครับผู้เล่นบาดเจ็บครับคือวิลเลียมเดเชอร์ส่วนติดโทษแบนเป็นสมพรยศนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าคู่นี้ท่าเรือต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับคุณผู้ชม ผมว่าบอลมันค่อนข้างห่างชั้นนะครับพูดตามตรงนะครับด้วยฟอร์มการเล่นแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับถ้าสนามของอุทัยเนี่ยไม่ฝนตกจนพื้นสนามเนี่ย มันเละเทะจะทำให้มีผลต่อการต่อบอลในใน พื้นนะครับต่อบอลทางพื้นเนี่ยผมว่าอย่างไรก็ตามนะครับท่าเรือเอาอยู่ครับ สองศูนย์ มีแน่นอนครับคู่นี้ผมมั่นใจครับฉะนั้นคู่นี้ฟันธงเลยครับการท่าเรือเชื่อแป้งได้ครับ คู่ต่อไปครับเราไปกันที่ ฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างครับไม่ใช่เกิดบัตรนะครับจะพบกับไมล์ศูนย์ห้าครับคุณผู้ชม มึนเส้นกลักบัตรอยู่ในอันดับที่สิบสามของตารางครับส่วนไมล์อยู่อันดับที่สิบแปดครับ สถิติการที่พบกันห้านัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้าน ไมล์นะครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งครับเสมอกันสองครั้งครับ กลักบัตรยังไม่เคยชนะไมล์ได้เลยนะครับ โดยผลงานหกนัดหลังสุดของเจ้าบ้านเหมือนเช่นกลักบัตรเนี่ย ชนะเพียงแค่หนึ่งครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสี่ครับมีแพ้เลเวอร์คูเซ่น ศูนย์สาม แพ้ไบเยิร์นมิวนิกครับ หนึ่งสอง แพ้เบรเมน ศูนย์หนึ่ง เสมอดาร์มสตัด สามสามครับแพ้อาร์บีไลป์ซิก ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เพิ่งจะชนะโบคุมได้นะครับในบุนเดสลีกาสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนผลงานของไมล์ศูนย์หกเอ้ยศูนย์ห้าถูกแล้วนะครับ ผลงานหกนัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาก็ชนะได้หนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสี่ครับเท่ากันเลยผลงานนี่เป๊ะๆเลยครับเหมือนกันเลย โดย มีเสมอแฟรงก์เฟิร์ตครับ หนึ่งหนึ่ง แพ้เบรเมน สี่ศูนย์ ชนะดุยบวกครับ สองศูนย์ ในการอุ่นเครื่องนะครับส่วนทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทางการเนี่ยบอลลีกบอลถ้วยอะไรพวกนี้แพ้หมดนะครับ รัวๆด้วยการแพ้ส ตุตการ์ดนะครับ หนึ่งสาม แพ้อัลส์บวก หนึ่งสอง แล้วก็แพ้เลเวอร์คูเซ่นศูนย์ประตูต่อสามไปเลยครับคุณผู้ชม โอ้ผีเน่ากับโลงผุเลยนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าสิบนัดหลังสุดเนี่ยไม่ใช่กับชนะไปถึงสี่ครับเสมอสามแพ้สามถือว่าสูสีกันมากนะครับแต่ยังไงครับก็ยังฟอร์มไม่ดีเท่าที่ควรครับแล้วคู่นี้ครับเจ้าบ้านกลับบัตรเนี่ยต่อเสมอครับคุณผู้ชม ส่วน ผู้มาเยือนอย่างไมล์ศูนย์ห้าเนี่ยแย่กว่าอีกนะครับแย่กว่าที่คิดด้วยนะครับเพราะว่าแพ้มาสี่จากห้าเกมหลังสุดแล้วนะครับแล้ววันนี้ผมเองก็ยังมองว่าเจ้าบ้านเนี่ยมีลุ้นมากกว่าครับที่จะ กดต่อเสมอหรืออย่างน้อยๆก็ น่าจะชนะได้เลยด้วยซ้ำนะครับ หนึ่งศูนย์ ผมมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับกดมึงเช่นกับบัตรครับจัดสามแต้มอย่างแน่นอน แต่คู่ที่สี่ครับไปกันที่ กาโชเซเรียอาครับเอมโบรีทีมอันดับสิบเก้าพบกับอูดิเนเซ่ทีมอันดับสิบเจ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ของ ทีมที่เป็นระดับผีเน่ากับโลงผุมาเจอกัน ของลีกอิตาลีครับนะครับโดยคู่นี้อูดิเนเซ่ ทีมเยือนบุกมาต่อเสมอนะครับ มีไหมครับ มีวิเคราะห์บอลไหมครับ อ่า เว็บนี้ทำค่อนข้างดีครับ โดยช่วงหลังเนี่ยครับฟอร์มไม่ดีกันทั้งคู่นะครับส่วนผลงานการเจอกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ เนี่ยครับมันสลับกันแพ้สลับชนะครับเนี่ยอูดิเนเซ่ชนะบ้างครับ แล้วก็มีเอมโบลีชนะครับเนี่ยสลับกันนะครับซะส่วนใหญ่นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มกันที่เอมโบลีเนี่ยพวกเขาชนะได้หนึ่งและแพ้ไปถึงสี่ครับ มี แพ้ยูเวนตุส ศูนย์สอง ครับแพ้โรม่า ศูนย์เจ็ด แพ้อินเตอร์มิลาน ศูนย์หนึ่ง ครับชนะ ซาแลนิตาน่า หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้โบโลญญาไป ศูนย์สาม ส่วนอูดิเนเซ่ครับผลงานห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับ เสมอไปถึงสามครับแล้วก็แพ้สองครับมีเสมอโฟซิโนเน่ ศูนย์ศูนย์ เสมอกายารี ศูนย์ศูนย์ แพ้ฟิออเรนติน่า ศูนย์สอง ครับ แพ้นาโปลี หนึ่งสี่ นะครับแล้วก็เพิ่งจะเสมอเจนัวได้สองประตูต่อสองครับ โดยความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านเอมโปลีเนี่ยของกุนซือทางด้านของโอเรริโอ อันเดโซลีนะครับผลงาน ในลีกเจ็ดนัดแรกพวกเขาคว้าชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับจมอยู่ที่โซนบ๊วยของตารางเลยส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บ ล้วนแล้วแต่เป็นแข้งหน้าเดิมๆทั้งนั้นนะครับและยังมีรอเช็คความฟิตของทางด้านของ ริเบราโต คา เคสนะครับแนวรับอีกหนึ่งรายด้วยนะครับด้านการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบเก่งของพวกเขาครับก็คือ สี่ สาม หนึ่ง สอง นั่นเองนะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนครับอูดิเนเซ่ภายใต้การนำทีมของ อันเดียซอสติลเนี่ย ผลงานในเกมลีกเจ็ดนัดแรกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ตัวเจ็บล้วนแล้วแต่เป็นหน้าเก่าหน้าเดิมทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ยังเสียกองกลางตัวหลักอย่างทางด้านของซานดี้ลอฟลิสลอฟลิสนะครับที่ติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งรายด้วย ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ ห้าสามสอง ตามถนัดอีกครั้งนะครับ โดยในแดนกลางก็จะวางด้านของซาลา ซามาซิสนะครับลงแทนที่ของลอบลิสที่จิบติดโทษแบนไปอย่างที่บอกไปนะครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่า ผล คู่นี้จะออกมาเป็นอย่างไรแต่ทัศนะเกมนี้นะครับคุณผู้ชม ผมมองแบบนี้ครับทั้งสองทีมช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับผีเน่ากับโลงผุเลยแล้วอันนี้มองว่าทางผู้มาเยือนเนี่ยยังดูมีทรงมากกว่านะครับเพราะว่าเจ้าบ้านตอนนี้ไม่เอาอะไรกันและไม่เอาอะไรเลยครับผลงานแย่มากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับกดรองทีมเยือนดีกว่าผลออกมาน่าจะเสมอกันฟันธงอูดิเนเซ่เฮแน่นอนครับ และคู่สุดท้ายครับเราไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนครับแอตแลติกบิลเบาทีมอันดับหกของตารางพบกับอัลเมเรียทีมอันดับที่ยี่สิบทีมบ๊วยของตารางครับ คู่นี้แอตแลติกบิลเบาเจ้าบ้านต่อหนึ่งลูกนะครับ อัลเมเรียนี่ถ้าใครจำกันได้นะครับก็เป็นทีม เก่าของธีรศิลป์แดงดานั่นเองนะครับเคยไปค้าแข้งอยู่แล้วก็ ทำประตูได้ด้วยนะครับแหมเกมนั้น รู้สึกใจทำประตูในเกมที่พบกับ บิลเบาเนี่ยแหละมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดในบอลถ้วย ใช่ไหมถ้าเกิดใครจำได้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ โดยผลงานการพบกัน ห้าครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมครับ แอตบิลเบาชนะไปถึงสี่ครับเสมอหนึ่งครับยังไม่แพ้อัลเมเรียเลยครับคุณผู้ชม สกอร์ส่วนใหญ่ก็ สูงนะถ้าดูที่ส่วนใหญ่นะครับมีโอ้โห หกหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์เนี่ยเยอะนะครับแต่ว่า นัดล่าสุดที่เจอกันก็คือ ในเกมลาลิก้าครับใน วันที่ยี่สิบสองเมษายนก็คือปีที่แล้วครับอัลเมเรียแพ้ไป หนึ่งสอง ครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับหกนัดหลังสุดของ เจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบานะครับ ชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับมีชนะเรอัลเบติส สี่สอง เสมอมายอร์กา ศูนย์ศูนย์ ชนะคาดิส สามศูนย์ ครับชนะอาราเบส ศูนย์สอง อ่า สองศูนย์ ครับเสมอเกตาเฟ่ สองสอง ครับแล้วก็แพ้เรอัลโซซิดาดไปสามประตูศูนย์เลยส่วนผลงานล่าสุดหกนัดของอัลเมเรียยอดแย่ครับเสมอสามแพ้สามยังไม่ชนะใครเลยนะครับแต่เริ่มตั้งแต่นู่นเลยครับเสมอคาดิส หนึ่งหนึ่ง ครับแพ้เซลตาบิโก้ สองสาม แพ้บียาเรอัล สองหนึ่ง เสมอบาเลนเซีย สองสอง ครับแพ้เซบีย่า ไปหนึ่งประตูต่อห้านัดล่าสุดครับพวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับกรานาดาไปสามประตูต่อศูนย์อ่าสามประตูต่อสามครับขออภัยในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับ โดยทัศนะของคู่นี้ครับ ราคาเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าแอตเลติกบิลบาต่อหนึ่งลูกนะครับบิลบาเนี่ยทำผลงานได้ดีครับเวลาเจอกับอัลเมเรีย ฤดูกาลนี้ครับ ฟอร์มการเล่นเนี่ยที่ที่ฤดูกาลนี้ฟอร์มการเล่นไม่ดีเนี่ย เอาใหม่นะครับแหม ผมนี่เขียน speech ไว้เขียนเองงงเองครับคุณผู้ชมคืออย่างนี้ครับ แอตเลติกบิลบาเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าเวลาเจอกับอัลเมเรียนะครับที่อัลเมเรียเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นไม่ดีเลยนะครับแถมเกมเยือนเนี่ยก็ยังหวังผลอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นแอตเลติกบิลบาเนี่ยฟอร์มช่วงนี้ร้อนแรงกว่าเยอะครับแถมเกมในบ้านเนี่ยก็ยังไว้ใจได้เสมอครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ต่อหนึ่งลูกสบายๆครับสองเม็ดสามเม็ดมีแน่นอนครับวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับกดเจ้าบ้านไปได้เลยครับแอตเลติกบิลบา กดแล้ว เงินเต็มกระเป๋าอย่างแน่นอนครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำวันศุกร์แล้วนะครับวันศุกร์ที่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผลอแป๊บเดียวอีกนิดเดียวนะคุณผู้ชมใกล้ที่จะสิ้นปีกันแล้วนี่แป๊บๆก็จะ อ่า ลอยกระทงเนาะแล้วก็มีคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วนะครับโอ้โหเร็วมากครับคุณผู้ชมวันเวลาผ่านไปก็อย่าลืมนะครับใครที่เพิ่งจะมารับชมหรือใครที่เป็นแฟนตัวยงของช่องของเราอยู่แล้วนะครับฝากบอกต่อฝาก ช่วย กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ มา กด subscribe ช่องของเรากันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นค่ามาม่าให้กับผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับแล้วว่าพบกันใหม่ใน คลิปถัดไปก็คือวันพรุ่งนี้จะเป็นคู่อะไรกันนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ